ແອບງາມໆກ່ອນ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ ງາມ ງາມ. ເຊຍເຮືອທີມໃດ?
ເຊຍທຸກທີມ.
ເຊຍທຸກທີມທີ່ຊະນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຖືວ່າທີມໃດຊະນະແລ້ວແມ່ນເຊຍທີມນັ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຊຍບໍ່ເຮືອບໍ່ຕຽງ?
ເຊຍ.
ເຊຍ. ບໍ່ຕຽງເອົາເຮືອມາໄດ໋.
ກ່ອນຮູ້
ຮູ້
ຈັກອ້າຍຕຽງ
ຮູ້ບໍ່ອ້າຍຕຽງນີ້?
ຮູ້.
ອ້າຍຕຽງຄຳໄດ໋. ຢູ່ລາວຢູ່ໃສ?
ຢູ່ນາກາຍ.
ຢູ່ນາກາຍ. ຂ້ອຍເດ້ບາດນີ້? ບໍ່ຮູ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ຂ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວຊິໄດ້ເນາະບາດນີ້.
ຮູ້ແຕ່ວ່າຊື່ຄຳໝັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເສຍໃຈເດ້.
ບໍ່ເສຍໃຈ. ໂອເຄລະ.
ກ່ອນຮັບຊົມຄລິບ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ແລະ ກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງເພຈ ແລະ ເຟສບຸກ ຫຼື ຊ່ອງຢູທູບ Khammanh Vitelao. ກໍຖືວ່າຂໍກາບສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Khammanh Vitelao ເນາະ. ມື້ນີ້ຜູ້ຂ້າຈະພາມາເກັບພາບບັນຍາກາດງານບຸນຊ່ວງເຮືອຢູ່ທີ່ວັດພະໃຫຍ່ ບ້ານນາໂຊກ ເມືອງຍົມມະລາດ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ຖືວ່າອັນນີ້ຊິເປັນເສັ້ນທາງເລກທີ 12 ຢູ່ຕໍ່ໜ້ານັ້ນແມ່ນທາງເຂົ້າວັດ. ຖືວ່າຕອນນີ້ທັງທ່ານຜູ້ຊົມຜູ້ເຊຍກະໄດ້ຫຼັ່ງໄຫຼມາເລື້ອຍໆ ແຕ່ວ່າລົດນີ້ເພິ່ນກະຈະມາທຳບຸນແດ່ ແລ້ວກະມາຊົມມາເຊຍເຮືອຊ່ວງເນາະ. ແຕ່ອັນນີ້ກະເພິ່ນຈະມາຫຼັ່ງໄຫຼມາເຊຍເຮືອນີ້. ມາແຕ່ບ້ານໃດ? ບ້ານໂພນແຊດ. ໂອ້ ຖືວ່າຂະໜາດເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ຊິເປັນທາງເຂົ້າ ອັນນີ້ຊິເປັນທາງເຂົ້າວັດພະໃຫຍ່ ແໝ ບ້ານນາໂຊກ ເມືອງຍົມມະລາດ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ. ໄປ ຖືວ່າບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ້າງ ເຂົ້າໄປເບິ່ງງານເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທາງເຂົ້າ ຖືວ່ານີ້ກໍເປັນອອກຕົນຍາດໂຍມທີ່ເພິ່ນມາທຳບຸນໃສ່ບາດຢູ່ທີ່ວັດພະໃຫຍ່. ເພິ່ນກຳລັງຈະກັບ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຊ່ວງເຮືອບໍ?
ແລ້ວຈະມາໃໝ່.
<laughs> ບໍ່ແລ້ວມາໃໝ່. ຖືວ່າອັນນີ້ຊິເປັນທາງເຂົ້າ.
ทางเข้าวัด แต่ว่าเข้าไปนี่จะมีขัวข้ามนี่เลยพี่น้องเอ้ย ขัวข้ามน้ำยม ข้ามไปหาวัดอยู่ภาคทางพุ้น ถือว่างานบุญช่วงเฮือประจำปี 2025 อยู่ที่วัดพระใหญ่นี่ ถือว่ารู้สึกว่าตามที่ผู้ข้าเคยมาแต่ละปีนี่ โอ้โต คนนี่หลาย คนหลายขนาด มื้อนี้เฮากะขี่รถนำเขาเจ้ามาเนาะ เพราะว่ามันฝนตกแน่ เมื่อวานนี้ขี่รถจักรมา แต่มื้อนี้ขี่รถมานำเขาเจ้า เพราะว่ามันฝนตกแล้วมันสิเฮ็ดให้ยากลำบากในการ มาทางบ้านใด
กวนโพอ้าย
มาจากบ้านกวนโพ โอ้ โต มาเบิ่งมาชมมาเชียร์เฮือบ้านใดเนาะ
ทุกๆเฮือ
ทุกเฮือ
แม่นเฮือนั้น
เชียร์หมดว่าซั่นซะ โอ้ นี่
คนดัง เข้ากล้อง เข้ากล้อง
ฮะ ได้หลาย FC บ่นี่
FC
ปอ FC <laughs> ติดตามแท้บ่ ฮะ ติดตามแท้บ่ อ้าว บ่ได้เบิ่งช่วงเฮือบ่
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเนาะ แล้วจะมาเบิ่งใหม่
FC FC ติดตามอยู่ ติดตามอยู่ ติดตามอยู่
อ๋อ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำยม นี่ ภาคทางพุ้นก็แม่นวัดพระใหญ่องค์ตื้อเนาะ อันนี้สิเป็นขัวข้ามไปหาวัด เป็นขัวเหล็ก อันนี้สิแม่นน้ำยมไหลลงไปสู่น้ำเซบั้งไฟ <laughs> น้ำยม ยมยม เพิ่นช่วงเฮือก็ นี่ ทีมเฮือเพิ่นกำลังฝึกซ้อมลงมา เมือแล้วบ่
เมือแล้ว
บ่เบิ่งช่วงเฮือบ่
แล้วจึงมาใหม่
<laughs> ส่วนหลายก็
ไก่มาเด้อ
ส่วนหลายก็ออกตนญาติโยมเพิ่นมาทำบุญใส่บาตร แต่ว่าเพิ่นจะกลับไปเปลี่ยนเครื่องซะก่อน เพื่อเพิ่นสิมาเชียร์เฮือ
ประมาณจักโมงเพิ่นจะเปิดนี่
นี่ โอ้ เมือหมดแล้ว โอ้ มาใหม่ เพิ่นว่ามาใหม่ เป็นแนวเลอ เอ็ดแนวเลอ <laughs> ปรับหมากสิบบ่ <laughs> ทีมเฮือบ้านโพนแซด ปรับหมากสิบเพิ่นว่า สีพาย เพิ่นกำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัว โอ้ แสดงว่ากำลังแล้วใส่บาตรเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้ เพิ่นจะกลับก่อน กลับเมือเปลี่ยนเครื่องมาใหม่เพิ่นว่า
กลับมาใหม่
<laughs> <laughs> คือว่า อันนี้สิเป็น ขัวสลิง นี่ ถือว่าเพิ่นได้ อันน่ะเฮ็ดเพื่อข้ามมาหาวัดนี้ อ้าวกลับแล้วบ่
กลับแล้ว
ไปเราจะไปเลาะเบิ่งทางในวัดพุ่นแหละ เพราะว่า วัด พระใหญ่องค์เตอร์นี่ที่อยู่พุ่นสบายดี
สบายดีสบายดี
ยูทูบเบอร์ โอ้เผามะกองซ่องเพิ่นก็ได้
สบายดี
มื้อนี้บ่ได้มาถ่ายคลิปบ่
มาจังหน่อย
มาเนาะเมื่อส่งอันนั้นก่อนเนาะ มาทำบุญใส่บาตรแม่นบ่
มาใส่บาตร
ถือว่าจักหน่อยเพิ่นจะกลับมาใหม่ ตอนนี้ก็ ออกตนญาติโยมเพิ่นก็กำลัง กลับ เพราะว่าเพิ่นใส่บาตรก็หากันแล้ว นี่กำลังหลั่งไหลเมื่อสบายดีเจ๊ <laughs> โอ้ นั่นนั่นเอาเลย คือว่าแม่ค้าสาวขายเพิ่นก็ได้ขายเครื่อง เต็มอยู่ที่ เลาะๆตามแคมทาง <laughs> ถือว่า บุญช่วงเฮือวัดพระใหญ่แต่ละปีนี่ป้าโต ออกตนญาติโยมอยู่ทางเมืองยมราช เพิ่นมา ทำบุญ ถือว่าเพิ่นหลั่งไหลเข้ามาทำบุญหลายเนาะ ออกตนญาติโยมทางเมืองยมราชมันอยู่ใกล้ๆกับเมืองยมราชอยู่ในประมาณ ประมาณ5 กิโลเมตร5 กิโลเมตรเนาะ บางท่านก็กำลังทยอยเมื่อบางท่านก็อยู่ต่อเลย อยู่เพื่อ อาณา สมเสียเฮือไปเบิ่งบ่อนเพิ่นใส่บาตรก่อน เพิ่นใส่บาตร อันนี้ สิเป็นแถว เพิ่นให้ออกตัวญาติโยมเนาะใส่บาตรป๊อตัวหลายบาทขนาด แสดงว่ายาพ่อหลายองค์นี่ ยาพ่อจักองค์จะหลายแท้
หลายแล้ว
คุณน่ะ ເພາະວ່າຜູ້ເມືອແລ້ວກໍເມືອ ຜູ້ໃສ່ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວກໍມີ. ໂອ້ ອອກຕົນຍາດໂຍມທີ່ວ່າກຳລັງໃສ່ກໍມີ ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວຊ້ຳ. ຜູ້ແລ້ວແລ້ວກໍເມືອ. ຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ໂອ້ໂຫ ລາວກຳລັງເຮັດຫຍັງ? ໂອ້ຍ ກຳລັງແກະມົດແກະແມງ ຢ້ານຜູ້ບ່າວບໍ່ມັກ.
ຢ້ານບໍ່ມີສີສົບ.
ໂອ້ໂທ້ ໄປໃສມາກັບໃຜມື້ນີ້?
ມາກັບພໍ່ແມ່.
ບໍ່? ໂອ້ ຖ່າຍຮູບກ່ອນ.
ແອບງາມກ່ອນ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ ເອົາສາມສີ່ຄົນເລີຍກໍໄດ້. ເອົາບ່ອນສະບາຍດີປີໃໝ່ອີຫຍັງນະ Khammanh Vitelao.
ແມ່ນ ເຫັນຢູ່ ເຫັນເຈົ້າ.
<laughs> ເອົາ ບໍ່ຖ່າຍເພາະ. <laughs> ໂອ້ ໂຕ ອັນນີ້ເພິ່ນອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ເພິ່ນກຳລັງມາແຕ່ໃສ່ບາດ ເພິ່ນໃສ່ບາດແລ້ວແລ້ວ.
ໃສ່ບ້ານໜອງປີງ.
ບ້ານໜອງປີງບໍ?
ໂດຍ.
ເອົາ
ໂສດເດີ.
ໂສດເດີ. ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ. ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຮະ? ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ວ່າເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງເຮົາບໍ່? ຢູ່ທາງ Khammanh ບໍ່? <laughs> ໂອ້ ມາຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ໂດຍ ງາມໆ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ນີ້ແມ່ນອັນນັ້ນ ກອງຊົມກອງເຊຍເຮືອຍາວ ກຳລັງຫຼັ່ງໄຫຼມາ ແລ້ວກໍຜູ້ທີ່ກໍຖ່າຍຮູບກ່ອນ ກ່ອນຊິເຂົ້າວັດຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແນ່ ໄດ້ວິວງາມໆເລີຍ. ໂອ້ໂທ້ FC ມາທາງບ້ານໃດນີ້?
ບ້ານໂພນແຊດ ບ້ານໂພນແຊດ.
ໂອ້ ຖືວ່າມາຊົມມາເຊຍເຮືອຫຼວງຫຼາຍ ຜູ້ທີ່ຈະກັບເຮືອນກໍມີ ເພາະວ່າເພິ່ນມາແຕ່ໃສ່ບາດ ຫຼັ່ງໄຫຼມາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທີມເຮືອແຕ່ລະບ້ານ ແຕ່ລະບ້ານ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ອັນນີ້ນັກສີພາຍເຮືອບ້ານໃດ?
ເຈົ້າພໍ່ພູໝໍ
ເຈົ້າພໍ່ພູໝໍ ບ້ານ
ບ້ານເວີນນາ
ບ້ານເວີນນາຄາຍ. ນີ້ ຖືວ່າມັກຫຼໍ່ໆ. ເອົາ ຖ່າຍຮູບກ່ອນ ຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແນ່.
ຝາກຊົມຝາກເຊຍເດີ.
ເອົາ ເຊຍເພິ່ນແດ່ ເຈົ້າພໍ່ພູໝໍ ເຈົ້າພໍ່ພູໝໍບ້ານນາຄາຍ. ໂອ້ ກຳລັງຫຼັ່ງໄຫຼມາເນາະ.
<laughs> ແນ່ ถ่ายรูปก่อนผู้สาว ถ่ายรูปก่อน เด้ หนึ่ง สอง สาม นี่ โอ้ย มีแต่ผู้จบๆ งามๆ เอาคาລົດນີ້ເລີຍບໍ່ເນາະ? ຖ່າຍຮູບຄາລົດນີ້ເລີຍບໍ່? <laughs> ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ກັບມາເຊຍເຮືອບໍ່? <laughs> ຖ່າຍຮູບກ່ອນ ໜຶ່ງ ເອົາ ເລຍເບິ່ງກ້ອງກ່ອນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປາໂທ້ ງາມໆເລີຍ. <laughs> ຜູ້ອຸ້ມລູກນີ້ກໍຖ່າຍບໍ່ນີ້ ໜູ ມາ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແນ່
ຈະຖ່າຍເຮົາຈະດີບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເອົາແບບນີ້ເລີຍ.
ແບບໃຫ້ເຮົາຖືເກີບກ່ອນ.
ເອົາ ຖືເກີບກ່ອນກໍໄດ້.
ງາມແລ້ວເນາະ ເອົາໃສ່ຜ້າແລ້ວ ແບບເອົາກາຕູນເຂົ້ານຳເຕີ.
ແນ່ ຮະ ເອົາກາຕູນເຂົ້ານຳບໍ່? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ຍ ມາງາມໆ ມາງາມໆ ເອົາ
ແລ້ວເຈົ້າ ໄອ້ຄລິບເຮົາໃໝ່ເດີ.
<laughs> ມານ້ອງລີດ ຖ່າຍກ່ອນ. ອ້າວ ໂອ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປາໂທ້ ຜູ້ສາວບ້ານໃດເດ້? ຍົມມະລາດ ຍົມມະລາດເໜືອ ຍົມມະລາດໃຕ້.
ຢູ່ແຖວເບົານີ້.
ຢູ່ແຖວເມືອງເບົາ. ໂອ້ ຄືວ່າມາເຊຍເຮືອທີມໃດ?
ເຊຍທຸກທີມ.
ເຊຍທຸກທີມທີ່ຊະນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຖືວ່າທີມໃດຊະນະແລ້ວແມ່ນເຊຍທີມນັ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຊຍບໍ່ເຮືອບໍ່ຕຽງ?
ເຊຍ.
ເຊຍ. <laughs> ບໍ່ຕຽງເອົາເຮືອມາໄດ໋.
ກ່ອນຮູ້
ຮູ້ ຮູ້ບໍ່ອ້າຍຕຽງນີ້? ອ້າຍຕຽງຄຳໄດ໋. ຢູ່ລາວຢູ່ໃສ?
ຢູ່ນາກາຍ.
ຢູ່ນາກາຍ. ຂ້ອຍເດ້ບາດນີ້? ບໍ່ຮູ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ຂ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວຊິໄດ້ດອກບາດນີ້.
ຮູ້ແຕ່ວ່າຊື່ຄຳໝັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເສຍໃຈເດ້.
ບໍ່ເສຍໃຈ. ໂອເຄລະ ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ເສຍໃຈລະ. ມາເລີຍກໍ ເອົາບຸງເບົານີ້ ໃກ້ນີ້. ໂອ້ ເຄີຍໄປກິນຕົ້ມໄກ່ເຮືອນເຈົ້າຢູ່. ສາວບຸງເບົາເດ້.
ສາວບຸງເບົາ.
ຖ່າຍຮູບນຳສາວບຸງເບົາ.
ໂອ້ ຖ່າຍຮູບກ່ອນຊັ້ນນະ. ເອົາ ໜຶ່ງ ເອົາ ຍິ້ມກ່ອນ ຍິ້ມກ່ອນ ຍິ້ມໝົດທັງສອງນີ້ໄດ໋.
ເຂົາເຈົ້າມີເມຍແລ້ວ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ອ້າຍລະມີແຕ່ລູກ.
<laughs>
ຖ່າຍກັບສາວບຸງເບົາກັນ. ຖ່າຍກັບສາວບຸງເບົາກັນ.
ຂ້ອຍລະມີເມຍແລ້ວ ແຕ່ບ່າວຕຽງຍັງບໍ່ທັນມີ.
ໂສດ ໂສດ ໂສດ.
ຍັງບໍ່ທັນມີສອງຄົນໄດ໋.
ວ້າຍ ຂ້າກັນໄດ້.
ເອົາ ຍິ້ມໃສ່ກ້ອງເລີຍແມ່.
ດາວນີ້ແມ່ຫຼາຍຄົນ.
ແນ່
ໄດ້ເສີຍ.
ໂອ້ຍ
ເຮົາກໍບໍ່ມີ
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈ.